อ่ะไปที่เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างค่ะ มีหลายเหตุการณ์มาเตือนกันนะคะเหตุการณ์แรกคือที่จังหวัดชุมพรค่ะ เป็นรถขนพัสดุเนี่ยแล้วปรากฏว่าคือคนขับวูบทำให้รถเสียหลัก
อืม
พุ่งข้ามเลนไปชนกับรถกระบะค่ะ โอ้โหเนี่ย
อืมโอ้นี่โอ้โฮ
แล้วทับรถกระบะเลยนะคุณผู้ชมดูสิคือรถขนพัสดุเนี่ยขับมาอย่างเร็วเลยแล้วก็เนี่ยจังหวะเร่งเครื่องจะแซงรถบรรทุก
โอ้ยเออ
แล้วมาที่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมาชนกับรถกระบะที่สวนมากระเด็น
โอ้
จบที่เนี่ย รถขนพัสดุทับรถกระบะเลย
และป้ายบอกทางคือล้มเลยอ่ะโค่นเลยอ่ะ
ใช่ ดูสิอันนี้บนถนนสายเอเชีย 41 กิโลเมตรที่ 27 อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะมีคนเจ็บ1คนก็คือนี่แหละคนที่ขับรถกระบะติดอยู่ในนั้นคุณอาทรอายุ
อืม
62 ปีอาการสาหัสเลยส่วนคนที่ขับรถขนพัสดุคือคุณสัญชัยอายุ 37 ปีไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
อื้อฮือ
พุ่งมาขนาดนั้นเนี่ย ไม่เจ็บ
อยู่สูงไงเขาอยู่สูงหน่อยไง
เล่าบอกว่ามาจากชลบุรีตอนตีหนึ่งกะจะเอาพัสดุไปส่งที่สุราษฎร์ธานีระหว่างทางพักนอนแล้วนะ1ครั้งที่สมุทรสงครามแล้วก็ขับต่อเนื่องมาจู่ๆดันวูบ
นอนไม่พอ
อุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะก็เลยเกิดขึ้นไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันนะคะรถกระบะจอดริมถนน 401 นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีจู่ๆก็มีรถกระบะ
อุ้ย
โอ๊ยมีเด็กด้วย
ดีที่อยู่ข้างล่างกันหมด
เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไหมอ่ะ
เฉียดไหมอะ นิดเดียวเองอะ
โอ๊ย
นาทีเฉียดตายตรงนั้นเห็นไหมคะผู้หญิงก็อยู่ผู้ชายก็อยู่เด็กเล็กก็อยู่อะช่วงกำลังจะเปิดประตูอะ
อุ้ย อ๋อ
โอ้ยนาทีชีวิต
ไอตัวเล็กยังงงอยู่เลยอ่ะไอตัวเล็กเหมือนยืนสตันอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ รถไปไหนแล้วแป๊บเดียวเองรถหายแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากอันนี้นาทีชีวิตของแท้นะคะก็เลยทำให้คนขับรถอเนกประสงค์ได้รับบาดเจ็บส่วนรถกระบะมีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถ3คนด้วย1ใน3เป็นหญิงตั้งครรภ์ค่ะแพทย์โรงพยาบาลท่าศาลาก็เลยช่วยเหลือจนปลอดภัยเดี๋ยวสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะส่วนที่ถนนสายชัยภูมิตาดโตนบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านช่อระกาจังหวัดชัยภูมิเป็นรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถกระบะขนวัวแม่ลูกสภาพเนี่ยอย่างที่เห็นน่ะด้านหน้ารถเก๋งมุดเลยนะ
อืม
อันนี้วัว โอ้
ดูสิคือด้านหน้ารถเก๋งอะมุดเข้าไปอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแรงชนลูกวัวถึงขั้นกระเด็นตกมาจากท้ายรถ
อ๋อ คนก็เข้าใจเอาวัวไปผูกให้มันดูเนาะ
โอ้โฮ
เนี่ย คือเขาบอกงี้เขาต้องพยายามแบบต้อนวัวเนี่ยกลับขึ้นรถเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเตลิดไง
ใคร เออ เออเออ
ค่ะ
เพราะมันก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วคนขับกระบะก็คือสุเมธอายุ 68 ปีบอกว่าซื้อวัวแม่ลูกคู่นี้มาจากตลาดค้าวัว 24,000 บาท
เออ
ก็เอาวัวขึ้นท้ายกระบะกะจะขับกลับบ้านจู่ๆมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านได้จอดชิดขวาติดเส้นแบ่งทางเพื่อจะเลี้ยวคู่กรณีอย่างที่บอกรถเก๋งเนี่ยปึ้ง
โอ้
อัดเข้าท้ายเลยเดี๋ยวเอาลูกวัวขึ้นก่อนเดี๋ยวมันจะเตลิดทางนายดวงพรอายุ 40 ปีคนขับรถเก๋งบอกว่าโอ้ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นรถกระบะวัว
มืดเหรอ รถก็สีขาวนะ
ก็เลยชน ก็เคราะห์ดีเขาบอกว่าเขาคาดเข็มขัดนิรภัยก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ